หลุด มันคืออ่า เครื่องฉีดน้ำแรงดันสูงว่างั้นนะครับทดลองสั่งซื้อเพื่อที่จะรู้ว่าอยากจะรู้ว่ามันแรงดันสูงจริงไหมนะครับแล้วก็อีกเช่นเคยเช่นเดียวเช่นเดียวกันอะแดปเตอร์แตกครับมันจะโยนอะไรนักหนา เออ เนี่ยแตกพังหมดแล้วครับทุกท่านเนี่ยดีนะที่ผมมีอะแดปเตอร์อยู่หลายตัวเนี่ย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 ถ้าเป็นคนอื่นเขาไม่ยอมนะครับเนี่ยส่งเคลมบริษัทเลยนะเนี่ยเออแต่ไม่ใช่โทษบริษัทหรอกครับโทษคนขนส่งนั่นนะฮะ บริษัทเขาเขาคงเอาของดีให้อยู่แล้วล่ะอ่าแต่ว่า ขั้นตอนการขนส่งนั่นนะครับบริษัท คงจะโยนครับบริษัทขนส่ง ข้างในก็เป็นอุปกรณ์นะครับมีอะไรนั้นก็ ค่อยมาดูกันนะครับตอนนี้แกะกล่องให้รู้ว่า สภาพสินค้าเป็นยังไงนะครับ อุปกรณ์เขานะครับ นี่ก็จะเป็น กระปุกใส่น้ำยาใส่อะไรสักอย่างในการฉีดทำความสะอาดนะครับนี่ครับ ก็จะเป็นพวกโฟมพวกแชมพูนะครับ แล้วก็สายอันนี้กี่เมตรก็ไม่ได้บอกนะครับน่าจะสามเมตรห้าเมตรนะมั้งครับ แล้วก็แบตตัวนี้มีสกรีนมานะครับสี่สิบแปดโวลต์ลิเธียมไอออนนะครับ ส่วนจะสี่สิบแปดจริงหรือเปล่านั้นก็คอยมิเตอร์วัดดูนะครับ สี่สิบแปดโวลต์พร้อมกล่องนะครับนี่ครับตัวที่มันแตกหักนะฮะเนี่ย คือเขาไม่ได้หุ้มอะไรมาเลยครับเขาเขาเอาอุปกรณ์ทั้งหมดใส่ในกล่องอย่างเดียวนะครับทีนี้พนักงานขนส่งก็จับโยนไปโยนมาโยนไปโยนมาจะไปเหลือเหรอครับเนี่ย ดีนะที่เครื่องมันไม่เป็นไรนะเนี่ย นี่ฮะเขาไม่ได้หุ้มนะอย่างน้อยหุ้มหุ้มโฟมข้างในหน่อยก็ดีนะครับหุ้มกันกระแทกนะครับอ่าทีนี้ผมจะลองใส่แบตดูนะครับว่ามันจะทำงานไหมนะครับ อย่างน้อยก็ให้รู้ว่ามันทำงานนะครับแบตนี้ก็ก่อนใช้งานจริงๆควรเอาไปชาร์จให้เต็มนะครับคิดว่าไม่น่าจะมีปัญหานะครับแล้วก็บันทึกวิดีโอไปไว้เป็นหลักฐานนะครับในการแกะกล่องของนะครับ แล้วเราก็จะมาประกอบแล้วก็ไปลองนะครับ ก็มาถึงขั้นตอนการประกอบเพื่อนำไปใช้งานนะครับซึ่งจริงๆแล้วก็มีเยอะแยะครับ ขั้นตอนการประกอบเจ้าเครื่องนี้นำไปใช้งานในอินเทอร์เน็ตใน YouTube นะครับแต่วันไหนๆก็ซื้อมาแล้วนะครับก็ทำดูสักนิดหนึ่งนะครับ เพื่อให้ทุกท่านได้ดูกันนะครับอันดับแรกนะครับต้องเอาสายนี้ออกก่อนนะครับจริงๆแล้วไม่ได้ยากนะครับง่ายๆนะครับ ง่ายๆเองนะครับท่านสุภาพสตรีก็ทำได้นะครับ สาย นะครับสายนี้ก็ นะครับ แกะออกมาเลย จะเป็นชุดของเขาอยู่ในนี้หมดนะครับเนี่ย เทออกมาเลย นี่ก็ไม่มีอะไรครับคู่มือถ้าท่านใดงงสับสน กลัวต่อไม่ถูกก็ดูตามรูปง่ายที่สุดครับเนี่ยชัดเจนมากนะครับ สายเข้านี้ก่อนนะครับสายตัวนี้นะฮะเข้านี้นะครับนะครับแย่เข้าไปเลยครับตรงนี้นะครับแล้วก็สวมเข้าตรงนี้นะครับ เขาทำมาเพื่อให้มันเสียบแล้วแน่นครับมันก็เลยเสียบยากสักนิดหนึ่งนะครับ เนี่ยไม่มีทางหลุดนะเพื่อที่จะมาสวมเข้ากับตัวนี้นะครับเนี่ยนี่ครับสวมเข้าไปมันจะล็อกก๊อบนะครับ นี่ครับหมุนเข้าไปนะครับ หมุนตัวนี้ให้แน่นเลยนะครับ น้ำมันจะได้ไม่รั่วซึมลงมาเวลาออกก็ดึงนี่ลงมาครับสไลด์นี่ลงมานะครับนี่ครับ ดึงตัวนี้ลงไปครับมันจะหลุดลงมานะครับ นี่ครับนี่มันจะดังแก๊กนะครับแน่น ออกก็ดึงตัวนี้ลงมานะครับ ส่วนปลายอีกด้านนี้ของเจ้าสายยางนี่ก็สวมเข้าตัวนี้นะครับเพื่อว่าจะนำตัวนี้ไปจุ่มลงในถังน้ำเรานะครับตัวนี้มันก็จะทำหน้าที่เป็นกรองนะครับกรองฝุ่นกรองสิ่งสกปรกนะครับไม่ให้เข้าไปในสายยางแล้วเข้าไปในเครื่องได้นะครับทำให้เครื่องอุดตันได้นะครับส่วนนี้ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ หัวมันนะครับเข้ามาอย่างนี้นะครับก็ให้หมุนเข้าอย่างนี้นะครับ ก็สวมไม่เฉยนะครับไม่มีอะไรตัวนี้นะครับส่วนหัวนี่เขาให้มาสองแบบนะครับน่าจะเป็นหัวเป็นฝอยฉีดน้ำแบบกลมกับแบบเขาเรียกว่าอะไรนะครับเนี่ยเนี่ยเป็นออกเป็นแบนนะครับนี่ดูตามลักษณะมันเนี่ยอันนี้เป็นรูอันนี้เป็นรูแล้วก็เป็นแบนนะครับอันนี้ก็ถอดได้นะครับนี่ครับดันลงไปอย่างนี้ครับจะดังแก๊กนะครับแค่นี้เองครับคือเขาให้หัวมาสองแบบนั่นเองนะครับส่วนกระปุกกระป๋องนี่ก็เอาไว้ใส่น้ำยาล้างรถนะครับเป็นพวกแชมพูใส่อะไรอย่างนี้นะครับ ผสมเข้าไปกับน้ำตรงนี้นะครับปึ๊บก็มาสวมตรงนี้นะครับนี่ครับสวมตรงนี้นี่ครับมันจะล็อกปึ๊กแล้วครับ ฉีดอย่างนี้นะครับ อืมนี่แบตนะครับแบตชาร์จเต็มแล้วนะครับแบตในชาร์จเต็มจะเป็นสีเขียวนะครับตอนตอนกำลังชาร์จจะเป็นสีแดงนะครับ อืมเวลาใช้งานก็ นี่ครับสวมเข้าตรงนี้เลยนะครับ มันจะดังแก๊กนะครับ แน่นแล้วนะครับ อันนี้ก็ฝั่งนี้ก็ไปจุ่มลงในถังน้ำนะครับ แล้วก็เสียบแบต แล้วก็กดได้เลยนะครับจะลองดูนะครับ นี่ใส่หัวเข้าไปครับต้องการหัวแบบไหนก็ใส่เข้าไป ก็แค่นี้ครับง่ายๆไม่มีอะไรครับ นี่เขาให้กันมาแล้วนะครับแต่ตัวนี้ ก็ง่ายๆครับตอนนี้เราไปลองกันครับว่ามัน จะแรงไหมนะครับสมชื่อนะครับเครื่องฉีดน้ำแรงดันสูงไหมนะครับ เปลี่ยนเป็นหัวกลมนะครับ มันจะเป็นฉีด ฝอย มันจะเป็นฉีดลงไปเล็กๆนะ ก็ถือว่าแรงอยู่นะเนี่ย นี่เป็นรูเล็กๆครับ เป็นเส้นเล็กๆ